น้องแพรวาที่บ้านเกี่ยวข้าวเสร็จหรือยังนะคะ ทุกคนคะบอกได้เลยว่าตอนนี้เกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จพี่น้องคะและก็เจอพายุหนักคือฝนถล่มลงมานะคะ แต่วันนี้ทุกคนค่ะแพรวาจะซื้อของจากฝั่งไทยแล้วก็ส่งไปให้ที่ลาวนะคะ พี่น้องค่ะหลักๆเลยว่าคนลาวต้องการอะไรมากที่สุดอาหารการกินในฝั่งไทย พูดได้คำเดียวเลยนะทุกคนว่าขาดไม่ได้เลยคือมาม่าและก็ปลากระป๋องนะคะ พี่น้องค่ะมาม่าปลากระป๋องพี่น้องค่ะซึ่งขาดไม่ได้หลักๆเลยคือมาม่าแล้วไม่ใช่แค่มาม่านะทุกคนแพรวาก็ยังทำการต้มไข่เนาะซื้อไข่มาแผงหนึ่งทุกคนสามสิบฟองเบอร์ศูนย์ด้วยนะเป็นเบอร์ใหญ่เลยอ่ะและทีนี้ก็ต้มแล้วก็จะเอาส่งไปให้ที่บ้านแล้วก็มีน้ำพริกอ่าน้ำพริกน้ำพริกเผานะคะพี่น้องคะเดี๋ยวนะคะทุกท่านคะก่อนที่จะไปเบิงนะคะไปรับชมมาฟังนะคะไปพูดถึงคลิปนี้แพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรว่าเนาะทุกท่านคะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าดีๆที่จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะก็คืออ่ะเราเตรียมของที่จะฝากกลับบ้านนะทุกคนซึ่งหลายๆคนบอกว่าเป็นอย่างนะคะบ่ว่าจะเป็นอ่ะผัวคนไทยนะคะหรือว่าสินค้าไทยเป็นอย่างคนลาวถึงให้การนิยมนะทุกคนก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะเรื่องการมีผัวคนไทยเนาะก็อย่างที่แพรวาได้นำเสนอไปว่าไอจอนนี่มือปราบนะคะพี่น้องคะเพื่อนก็ได้ซอยสาวลาวนะคะที่มาอยู่กินกับสามีคนไทยในระยะเวลาสามปีนะทุกคนค่ะและสุดท้ายก็ไปกันไม่รอดนะคะพี่น้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ถึงขั้นแบบว่าอ่ะลงไม้ลงมือก็มีอันนั้นก็คือความโชคไม่ดีและก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เตือนว่าอ่าโดยเฉพาะอ่าก็มี เอฟ ซี ฝั่งลาวนะทุกคนมาคอมเมนต์เตือนแพรวาว่าอ่ะนี่แหละนะอ่าเหตุผลที่อยากได้อ่าผัวคนไทยนะคะพี่น้องค่ะซึ่งแพรวาบอกเลยว่าระหว่างผัวไทยผัวลาวผัวจีนมันไม่เกี่ยวกันทุกคนพูดง่ายๆเลยว่ามีคนดีและก็ไม่ดีปะปนกันไปเนาะมันก็ไม่ได้ดีสมดคนลาวที่เขามาได้แฟนคนไทยหรือบอกง่ายๆก็มาได้ผัวคนไทยนะคะพี่น้องก็มีหลายคนนะคะก็ได้ดีก็มีเยอะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือพี่สาวของแพรวาแกก็มีผัวเป็นคนไทยนะคะพี่น้องค่ะแถมมีลูกด้วยกันอีกแล้วก็สร้างบ้านที่ลาวลูกกลับไปที่ลาวเขาก็ไปอยู่บ้านที่พ่อสร้างให้นะคะพี่น้องค่ะนั่นเองนะทุกคนก็มีคนดีนะคะบ่แม่นว่าคนบ่ดีนะคะอันนี้ก็คือเป็น แล้วแต่บุคคลนะคะก็แล้วแต่คนก็แล้วแต่ดวงบุญภาวาสนาของเราบางคนนะคะแต่ว่าเหตุผลสำหรับอ่า เรื่องนี้เนาะแพรวาก็ขอพูดนิดนึงคือหลายๆคนก็ถามแพรวาว่าอ่าแล้วน้องแพรวาถ้าหากว่าอ่าสาวลาวที่ไปมีผัวจีนล่ะเวลาที่เกิดเรื่องเกิดปัญหาแบบนี้เขาช่วยได้ไหมแล้วสามารถที่จะ ตามถึงเหมือนที่ตามไทยได้เลยไหม ขอพูดจากใจแล้วก็พูดจากประสบการณ์ที่ได้เจอมากับบุคคลที่แพรวารู้จักนะทุกคนค่ะ บอกได้เลยค่ะว่ายากนะคะเพราะว่าการที่เราจะไปอยู่ในประเทศจีนนะคะหรือว่าการที่มีผัวจีน เขาก็เสียเงินเยอะแล้วทีนี้รู้เลยว่าคนจีนเนี่ยที่เขาแต่งงานกับสาวลาวเนี่ยอยากได้ไปเป็นเมียนะคะพี่น้อง หลักๆเลยนะคะคือเขาเอาเราอะต้องการที่อยากจะให้เรามีลูกให้เขาแล้วเขาก็อยากได้สัญชาติลาวนะคะพี่น้อง อันนี้คือแพรวาก็ไม่ได้เหมารวมนะคะว่า อ่าผัวคนจีนเนี่ยที่มาอยากได้เมียคนลาวเนี่ยว่า เป็นแบบนั้นเบิดหรือบ่มันก็บ่ได้เป็นเบิดนะคะทุกคนแต่ว่าก็มีส่วนหลายเนาะซึ่งหลักๆก็คือแบบนั้นเลยถ้าหากว่าเจ้าอยากกลับลาวแบบ บ่ต้องอีหยังหลายนี่ก็คือมีลูกให้เขาเหมือนที่แพรวาได้เคยนำเสนอไปหลายๆคลิปนะคะว่าในช่วงนั้นเนาะที่มีน้องคนรู้จักพี่น้องค่ะถึงเพื่อนน่ะตัดสินใจแต่งงานกับคนจีนแล้วก็ไปอยู่นำเขานะคะอยู่ที่จีน และสุดท้ายนะคะทุกคนก็ไปบ่รอดนะคะก็มาขอความช่วยเหลืออยากจะกลับบ้านสุดท้ายนะทุกคนก็กลับมาแบบ ไม่ปกอ่าบ่ได้กลับมาแบบว่าด้วยความภาคภูมิใจเว้าง่ายๆซะค่ะเว้าง่ายๆเนาะพี่น้องค่ะและถ้าหากว่าจะอยากกลับมาแบบว่า ด้วยความภาคภูมิใจเจ้าก็ต้องมีลูกให้เขาเพราะมีคิดดูว่าเหมือนกับว่าเอาเฮาเนี่ยไปผสมพันธุ์แล้วก็ คลอดลูกออกมาแล้วก็ให้ลูกเราเนี่ย อ่าได้สัญชาติ ลาวนะคะและพ่อเขาก็จะเลี้ยงดู และที่เนี่ยเขาก็จะมาลงทุนหรือว่ามาทำธุรกิจอยู่บ้านเฮาหรือว่าอยู่ลาวง่ายหรือเปล่าก็บ่ฮู้คือกันนะทุกคนค่ะซึ่งก็แตกต่างกับไทยนะทุกคนซึ่งไทยก็แบบว่าเวลาที่มีปัญหาอิหยังนะ ว่าไว้ง่ายเลยว่าขอแค่คุณออกมาจากบ้านได้ ขอแค่สาวลาวหรือว่าผู้หญิงลาวที่มามีแฟนเป็นคนไทยเนาะว่าออกมาจากบ้านได้เจ้าสามารถที่จะไป ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านใดหรือว่าบุคคลอื่นใดพี่น้องค่ะแต่มันสั่งแตกต่างจากที่จีนหลายจากที่แพรว่าเคยเห็นเนาะ เคยเห็นมานะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะถ้าเฮาจ้างคนนะคะจ้างคนที่แบบว่าอ่านายหน้าที่จะพาหนีเนี่ย ถึงเขาเป็นภาษาจีนน่ะ เจ้าต้องเสียเงินขั้นต่ำห้าหกสิบล้านกีบนะคะพี่น้องหรือว่าหลักๆเกือบแสนบาทเลยอ่ะขั้นต่ำนะซึ่งมันบ่มันมันยากพี่น้องคะเฮาฮู้อยู่แล้วว่าเฮาสิมีเงินมาแต่ไสนะคะถ้าเฮามีเงินปานนั้นแล้วเฮาสิดิ้นรนอยากมีผัว คนจีนที่เขาคิดมีเงินหรือเปล่าล่ะที่เขามาแต่งเฮา สองร้อยล้านนะคะพี่น้องนะร้อยล้านหรือว่าสองร้อยล้านเนาะซึ่งนั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งแหละมันมันแตกต่างกันมากนะคะจากที่มี เอฟ ซี เพิ่นถามแพรวามาอ่านะคะว่า น้องแพรวาว่าระหว่างที่สาวลาวที่โชคร้ายมาเจออ่ะผัวคนไทยที่แบบทำร้ายร่างกายแล้วก็ กับสาวลาวที่โชคร้ายที่ไป อ่าอยู่กับผัวคนจีนแล้วก็ เวลาที่จะได้ติดต่อกะยากหรือว่าบางคนก็ถือไปค้าประเวณีอีกสิเป็นมันน้องแพรวามีความรู้สึกจั่งใดซึ่งแพรวามองเลยนะคะว่า ก็บ่ดีทั้งสองฝ่ายนะคะพี่น้องคะบ่ว่าจะเป็นไทยหรือลาวหรือว่าจีนนะคะแต่ว่าในความโชคดีก็ อันนี้คือบ่ได้เข้าข้างเนาะ เว้าแบบเห็นได้เห็นแบบชัดเจนเลยก็คืออยู่ไทยก็สิง่ายกว่านะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่เฮามีเงินแค่หลักพันนะคะเฮาก็สามารถที่จะข้ามไปลาวได้แล้วนะคะพี่น้องค่ะถ้าบ่มีเงินเฮาก็ สื่อสารกับเจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งไทยหรือว่าคนไทยได้ง่ายกว่านะคะพี่น้องซึ่งคนไทยเขาก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออยู่แล้วซึ่งมันง่ายคือสาวจีอ่ะสาวลาวที่ไปอยู่ในจีนนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนจะกลับมาได้นี่คือยากเพราะว่าหนึ่งพาสปอร์ตนี่คือเขายึดไว้นะคะพี่น้องค่ะ พอข้ามไปประเทศเขาปุ๊บนะคะจากที่แพรวาได้ สัมภาษณ์แล้วก็สอบถามน้องที่รู้จัก ผัวคนจีนนี่จะยึดพาสปอร์ตเข้าไปแล้วก็บอกว่าเอาไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่จีน และสุดท้ายก็บ่ได้คืนเฮาเลยนะคะทุกคนค่ะบ่ได้คืนเฮาเลยนะคะและนายหน้าที่พาเฮาไปเนี่ย เขาก็บอกว่า ยังกลับบ่ได้เพราะว่ายังบ่ทันได้ถึงกำหนดหรือว่าถ้าอยากกลับไวก็คือเจ้าต้องมีลูกให้เขาก่อนซึ่งแบบนั้นนะคะพี่น้องคะที่อันนี้คือแพรวาพูดถึงเฉพาะเคสที่แพรวาได้สัมภาษณ์หรือว่าได้เจอมานะคะจากน้องสาวคนหนึ่งที่รู้จักกับแพรวานั่นเองนะคะพี่น้องคะก็บ่ได้เหมารวมทั้งเบิดนะคะพยายามฟังแล้วก็แยกแยะนะคะพี่น้องเนาะ นั่นนะคะก็เลยนี่แหละอันนี้คือเรื่องการที่มีแฟนคนไทยและสินค้าไทยว่าเป็นอย่างคนลาวถึงอยากจะกินอยากจะใส่สินค้าไทยทั้งที่ราคามันก็แตกต่างกันหลายแพรวาคิดว่าเรื่องคุณภาพนะคะพี่น้องคะ เรื่องคุณภาพเนาะหลักๆแล้วก็คือ คนลาวที่จะมาทำงานอยู่ในไทยเนาะ เพิ่นก็อาจจะได้กินได้ใช้นะคะพี่น้อง อ่า สินค้าไทยหรือว่าอาหารการกินไทยเนาะ เพิ่นก็อยากให้คนทางบ้านได้ได้กินได้ใช้นะคะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเนาะว่าแพรวาก็ไปซื้อนะคะ แล้วก็แพ็คใส่กระสอบลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะส่งจากลาวไปไทยนั่นเองนะคะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละนะคะทุกคนค่ะ ก็เป็นแนวใดนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาด้วยนะคะ ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ